บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ แจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สาม สำหรับในเดือนพฤษภาคมจะมีการแบ่งจ่าย ซึ่งกลุ่มแรกที่จะได้รับการโอนเงินนะคะ คือช่วงอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี จะเป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือ ซึ่งในส่วนของการทดสอบระบบค่ะ จะมีการเชื่อมโยงกับทางธนาคาร และภายในเดือนมีนาคมนี้จะสามารถรู้ได้เลยนะคะ ว่าคุณผู้ชมที่ได้รับสิทธิ์ในกลุ่มแรก อายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีนั้นเป็นใคร และจะได้รับเงินในเดือนพฤษภาคมนี้รวมไปถึงการเดินหน้าค่ะสำหรับการประกาศเงื่อนไขปรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการใช้จ่ายพื้นที่ถอนเป็นเงินสดอย่างไร วันนี้คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลแจ้งชัดค่ะ
เรื่องเฟสสามที่ที่บอกว่าจะมีการปรับเงื่อนไขให้เปลี่ยนเป็นเงินสดได้อะค่ะอันนี้
ไม่ถามแล้ว ครับ ครับอยู่ในมิติของดิจิทัลแหละ
ก็คือเราสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินสดได้แล้วใช่ไหมคะหลังจากนี้ถ้าสมมติ
รอข้อสรุปจากคณะกรรมการ แต่แต่มีแนวโน้มที่จะใช้เป็นพื้นที่เหมือนเดิม
และนอกจากนี้นะคะ รัฐบาลยังคงยืนยันที่จะเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งยืนยันนะคะว่าในส่วนของแหล่งข่าวอาจจะมีการแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มแรก ที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ช่วงอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีก่อนค่ะ ในส่วนของข้อมูลข่าวสารในวันนี้นะคะ นันจะพาคุณผู้ชมไปอ้างอิงข้อมูลจากประชาชาติธุรกิจค่ะคุณผู้ชม มีการแจ้งข้อมูลข่าวสารว่าจะมีการแจกเงินในเฟสที่สาม ได้เงินในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบ่งจ่ายในช่วงอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีเป็นกลุ่มแรกก่อน ซึ่งจะเตรียมชงนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรจะมีการประชุมบอร์ดในการแจกเงินเฟสที่สาม อีกประมาณ สิบห้า ล้านคนค่ะ เผยกลุ่มแรกคนอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีจะเป็นกลุ่มแรกคาดว่าจะได้เงินในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีนะคะ มีการประสานเสียงในการทดสอบระบบค่ะ และเตรียมที่จะเชื่อมโยงกับทางธนาคารพาณิชย์ในเดือนมีนาคมนี้ และเปิดช่องทางในการใช้เงินง่ายขึ้น ร้านค้าไม่ต้องอยู่ในระบบภาษีก็ถอนเงินสดได้เลยค่ะ แล้วก็จูงใจให้ร้านค้ารายย่อยนะคะ เข้าสู่ระบบในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งนี้ค่ะ ทำไมถึงเป็นพี่น้องประชาชนในกลุ่มแรกที่จะได้รับสิทธิในการแจกเงินช่วงอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีนะคะ แหล่งข่าวจากทางกระทรวงการคลังมีการเปิดเผยว่าการแจกเงินกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับการเติมเงิน แล้วก็จะเป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับสิทธิในการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อน และในส่วนของการดำเนินการโครงการเฟสสามสำหรับอายุ สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี จะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะทดสอบระบบแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ ส่วนหลายคนอยากรู้นะคะว่านอกจากกลุ่มแรกที่ได้รับการเติมเงินก่อนเพื่อนแล้วในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็มีการปรับเงื่อนไขพื้นที่ใช้จ่ายจากทางกระทรวงการคลังแล้ว และสามารถถอนเป็นเงินสดได้เฉพาะกลุ่มไหนวันนี้มีความชัดเจนจากคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ รัฐบาลยืนยันเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หมื่นบาท โดยคุณเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุถึงความคืบหน้าว่าตอนนี้มีการปรับความพร้อม เงื่อนไขยืดหยุ่นให้มากขึ้นสำหรับการใช้จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ตทั้งร้านค้าแล้วก็ภาคประชาชนที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ
มนตรีคะขอถามอีกนิดนึงเรื่องเฟสสามที่ที่บอกว่าจะมีการปรับเงื่อนไขให้เปลี่ยนเป็นเงินสดได้อะค่ะอันนี้อันนี้อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
นะครับขอบคุณครับ ไม่ถามแล้ว <laughs> ครับ ครับ รอข้อสรุปแต่อ่าน่าจะอยู่ใน ไม่ใช่น่าจะอยู่แหละอยู่ในอยู่ในอยู่ในมิติของดิจิทัลแหละ
ก็คือเราสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินสดได้แล้วใช่ไหมคะหลังจากนี้ถ้าสมมติว่าเราแจกเป็นดิจิตอล
อืม ไม่ได้ยินอย่างนั้นนะอืม
อ๋อ
อืม
แล้วหมายความว่ายังไงอะคะที่บอกว่าถ้าแจกเป็นดิจิตอลเรากำลังอยู่ระหว่างปรับปรุงเงื่อนไขปรับเกณฑ์เงื่อนไข
ก็
ให้มันเงินมันหมุนเวียนในระบบได้ง่ายขึ้น
เพื่อจะเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เออ
ไม่ได้ยินอย่างนั้นแล้วกันว่าสามารถแลกเป็นเงินสดได้ต้องเอาไปใช้จ่ายเหมือนเดิมครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ส่วนแล้วส่วนการใช้จ่ายยังจำเป็นต้องจำกัดพื้นที่แบบตามตามทะเบียนบ้านเหมือนเดิมไหมคะ
รอข้อสรุปจากคณะกรรมการแต่แต่มีแนวโน้มที่จะใช้เป็นพื้นที่เหมือนเดิม
อืม
ครับ
อ๋อ
อ๋อ เหมือนเดิมก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่มีการมีการทำให้มันง่ายขึ้นสำหรับพี่น้องประชาชนเอางี้แล้วกัน
เหมือน
เช่นเช่น
ง่าย
ไม่
ได้ไหมคะ
ขึ้นแบบใดอ่ะ
บอก
เอ๊ะแต่แต่แต่
ใช้ในพื้นที่
ไม่
พอมันเป็น
ครั้งแรกครั้งต่อ
บอก ไม่บอก
digital
มาใช้ที่ไหนก็ได้
payment มันก็ต้องสามารถเป็นเงินสดได้สิคะในเมื่อระบบมันเป็น digital payment มันไม่ใช่เป็นแบบ
ไม่ไม่แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ท่านถามคืออยู่ๆได้เงินมาเอาไปแลกเงินเงินสดได้เลยใช่ไหมคำตอบคือไม่ได้
ดิจิตอลที่อยู่ในแพลตฟอร์ม
เออไม่ไม่ไม่แน่ใจผมเข้าใจคำถาม
อ่ะประมาณนั้นค่ะเพราะว่าเหมือนเขาก่อนท่านจุล
เออไม่ได้
กระแสไป
พันธ์บอกว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาปรับเงื่อนไขเพื่อให้นำไปใช้เพื่อให้นำไปเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่ายขึ้น
หมายถึงรับเงินมาเข้าระบบดิจิทัลแล้วก็ไปแลกเป็นเงินสดเอามาใช้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ไม่ได้
เราไม่ได้มีการไม่
ไม่มี
แปลว่ายืนยันว่าต่อให้ได้เป็นดิจิตอลก็ไม่สามารถเอาไปแลกเป็นเงินสดได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้
แต่คือเอาไปใช้จ่ายแค่จะทำให้มันใช้จ่ายได้ง่าย
แทนเงินสด
แทนเงินสด
ขึ้น
ได้
ใช่
อ่า
ไม่แทนเงินสดแต่มีเงื่อนไขไงเพราะมันอยู่ในดิจิทัลมันก็จะมีเรื่องของอำเภอ
อ่า อ่า อ่า
อ่า
มีเรื่องของรอบหนึ่งรอบสอง
อ่า
แปลว่า
ที่เคย
โอเค
พวกเงื่อนไขต่างๆก็ยังเป็นเหมือนเดิมคืออาจจะต้องใช้ใน เอ่อ area
area พื้นที่
ใช่
ทะเบียนบ้านอะไรอย่างงี้
ครั้งแรกก่อนครั้งต่อไปใช้ที่ไหนก็ได้
จำเป็นไหมคะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอข้อสรุปเงื่อนเงื่อนไขคล้ายๆเดิมมีอาจจะมี
เดี๋ยวนะ
relax บ้างอันบางอันที่มันแบบมันใช้งานยากมันอะไรต่ออะไรอะไรเงี้ย
อ่
กำหนดการ
เออ
า
ประชุมอันที่ชัดเจน
อีกทีว่าอะไร
วันไหนเรื่องไหนคะประชุม
มีการประชุมไปแล้วหนึ่งครั้งนะฮะเรื่องอนุนะครับแล้วก็จะมีการ
อ่าฮะ
รัฐบาลยืนยันเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตหมื่นบาทโดยคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุถึงความคืบหน้าว่าตอนนี้มีการปรับความพร้อมเงื่อนไขยืดหยุ่นให้มากขึ้นสำหรับการใช้จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ตทั้งร้านค้าแล้วก็ภาคประชาชนที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะอายุ สิบหก ปีถึง หกสิบ ปีนะคะที่ได้รับสิทธิ์ค่ะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขสำหรับการผ่อนปลนร้านค้าก็มีการปรับเกณฑ์ในการถอนเงินสดได้ง่ายขึ้นจากเดิมต้องรอใช้จ่ายในรอบที่สองและมีการขยายขอบเขตร้านค้าสามารถถอนเงินสดได้นอกเหนือจากร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีด้วยเพื่อที่จะเพิ่มความคล่องตัวในการนำเงินจากดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทไปใช้จ่ายส่วนการปรับปรุงสำหรับประชาชนนะคะในส่วนของประชาชนค่ะที่ได้รับสิทธิ์ก็จะมีการปรับระบบในการใช้จ่ายที่สะดวกสบายมากขึ้นยังคงเป็นการใช้จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ หนึ่งหมื่น บาทซึ่งไม่สามารถแลกเป็นเงินสดกดเป็นเงินสดถอนเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ แล้วก็มีแนวโน้มในการกำหนดพื้นที่ในการใช้จ่ายเหมือนเดิมค่ะ คือระดับอำเภอตามทะเบียนบ้านนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ รัฐบาลยังคงเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเหมือนเดิม วันนี้มีความชัดเจนจากคุณเผ่าภูมิด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
นี่มันเป็นกระบวนการที่มันเป็นเม็ดเงินที่ใหญ่นะนึกออกไหมมันเป็นเม็ดเงินที่เอาเงินจากคนที่ เป็นเงินของรัฐแหละแต่จริงๆมันเป็นเงินจาก คือภาคส่วนที่ไม่ได้ไม่เป็นคนที่มีรายได้สูงเอาเงินมาใส่ให้คนที่มีรายได้น้อย ใช่ไหมเพราะเรามีเกณฑ์ในการตัดห้าแสนตัดเงินฝากตัดรายได้อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบได้ว่าเราใส่เงินเม็ดเงินจำนวนมหาศาลใส่เข้าไปให้คนมีรายได้น้อยโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นมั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 นเพิ่มเรื่องของ ความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มในเรื่องของการ ฐานะของเขาซึ่งนั่นคือการลดความเหลื่อมล้ำโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
และค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ